เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
5 เมนูห้ามพลาดสำหรับคู่รัก กินต้อนรับปีใหม่ เทศกาลปีใหม่กำลังจะมา หลายคนเชื่อว่าในวันขึ้นปีใหม่หรือในวันแรกของปี ควรจะเป็นวันที่เราได้เริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมีคนจำนวนไม่น้อยที่นิยมไปไหว้พระทำบุญ หรือทำพิธีกรรมทางศาสนาตามความเชื่อ เพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเริ่มต้นศักราชใหม่ซึ่งนอกเหนือจากการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว สายมูทั้งหลายยังมีความเชื่อในเรื่องอื่นๆ เพื่อเสริมดวงอีกด้วย อย่างเรื่องของอาหารมงคลที่ควรกินในวันขึ้นปีใหม่ ด้วยเชื่อว่าความหมายมงคลของอาหารชนิดนั้นๆ จะมีส่วนช่วยดลบันดาลให้ได้สมหวังในเรื่องต่างๆ ซึ่งเรื่องความรักก็เป็นอีกเรื่องที่ใครๆ ก็อยากจะสุขสมหวัง ดังนั้นสายมูด้านความรักที่เคยไปมูขอแฟนจนได้คนที่คบอยู่ปัจจุบันมาอยู่ข้างกายก็อย่าลืมมูให้สุดทาง ชวนกันหาอาหารมงคลเสริมดวงความรักมากินเป็นพิธีในวันขึ้นปีใหม่มาดูกันว่ามีเมนูใดบ้างที่มีความหมายดีและเป็นมงคล ที่คู่รักควรกินในวันขึ้นปีใหม่อย่างไรก็ตาม เมนูอาหารเหล่านี้ก็เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้นใครๆเชื่อ แต่ถ้าใครๆไม่เชื่อก็ถือเสียว่าเป็นอาหารที่ช่วยให้อิ่มท้องไปหนึ่งมื้อก็ได้เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ความรักของคนทั้งคู่ดำเนินไปด้วยดี ก็คือตัวของพวกคุณเองต่างหาก 1 จุด ของหวานตระกูลทอง ไม่ว่าจะงานมงคลไหนๆ บนโต๊ะสำรับก็มักจะต้องมีที่ว่างสำหรับของหวานตระกูลทองอยู่เสมอ เพราะคำว่าทองและสีเหลืองอร่ามดุจทองคำถูกนำมาใช้ในความหมายที่ดี มีความเป็นสิริมงคลทำให้ของหวานสารพัดทองกลายเป็นเมนูของหวานที่จองพื้นที่ทุกงานมงคล หรือแม้แต่การเริ่มต้นศักราชใหม่ก็เช่นกันจึงมีความเชื่อกันว่าหากได้กินขนมความหมายดีเหล่านี้ในช่วงวันปีใหม่ ก็จะช่วยเสริมชีวิตให้มีโชคลาภรุ่งเรือง มีความมั่นคง และมั่งคั่งไปตลอดทั้งปี ดังนั้นคู่รักที่อยากจะทั้ง lucky in love และ lucky in game จะไปหามากินช่วงเริ่มต้นปีก็ไม่เสียหาย แต่ต้องระวังอย่ากินมากจนเกินไป ไม่เช่นนั้นคงได้ควงคู่กันไปหาหมอ เพราะค่าน้ำตาลพุ่งขึ้นสูงอย่างแน่นอน ขนมจีบแค่ชื่อก็สัมผัสได้ถึงความโรแมนติก เพราะจีบเป็นคำพ้องรูปที่ถ้าไม่ได้หมายถึงอาหาร ก็จะหมายถึงการเกี้ยวพาราสีนั่นเองสำหรับคู่รักแล้ว ช่วงเวลาตอนที่จีบกันใหม่ๆหยอกกันไปเย้ากันมาน่าจะเป็นช่วงที่คนทั้งคู่รู้สึกประทับใจที่สุดแล้ว มันช่างเป็นความทรงจำที่ล้ำค่า สถานการณ์ต่างๆ ที่ได้ทำความรู้จักคนที่ตนเองตกหลุมรักมันมีความตื่นเต้นเขินอาย กระชุ่มกระชวย อิ่มเอมในหัวใจ มีความสุขสุดๆแต่เมื่อคบหากันแล้วพอหมดช่วงโปรโมชั่นหรือการเวลาผ่านไปนานรู้จักกันในหลายๆแง่มุมเขามันก็อาจจะมีอาการเบื่อหน่ายหรือความรักจืดจางลงเป็นธรรมดาก็ลองกินขนมจีบแก้เคล็ดกันดูความเชื่อก็คือเพื่อให้ความรักกลับมาหวานชื่นเหมือนในช่วงที่จีบกันใหม่ๆนั่นเองข้าวเหนียวเป็นเมนูอาหารที่อยู่ในสำรับของคาวก็ได้สำรับของหวานก็อร่อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำตามความเชื่อโดยการกินข้าวเหนียวเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่คุณก็ควรจะคุยกับคู่ของคุณก่อนว่าจะกินข้าวเหนียวเป็นเมนูคาวหรือเมนูหวานดีหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นข้าวเหนียวด้วยไม่เห็นจะมีความพิเศษอะไรเลยแถมดูธรรมดาเกินไปหน่อยด้วยจริงๆความหมายมงคลมันอยู่ตรงที่คำว่าเหนียวนี่แหละพูดง่ายๆก็คือให้ความรักของคนทั้งคู่เหนียวแน่นมั่นคงนั่นเองยิ่งถ้าเป็นเมนูข้าวเหนียวที่เป็นของหวานอีกละก็จะได้ความหมายมงคลจากรสชาติหวานนำของพวกน้ำเชื่อมหรือน้ำกะทิด้วยแบบว่าเพื่อความรักที่ทั้งเหนียวแน่นและหวานชื่นตลอดไปอาหารเมนูเส้นจริงๆไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาวก็น่าจะพอเดากันออกว่าทำไมอาหารประเภทเส้นทั้งหลายดูจะเป็นอาหารมงคลสำหรับช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเสียจริงรวมถึงสำหรับความรักของคู่รักด้วยความหมายมงคลมันอยู่ที่ลักษณะของเส้นที่เป็นสายและมีความยาวในช่วงเทศกาลแห่งการเริ่มต้นใหม่แบบปีใหม่เช่นนี้การกินอาหารเมนูเส้นก็ด้วยมีความเชื่อกันในเรื่องของการมีอายุยืนยาวแต่ยืนยาวอาจไม่ได้ถึงอายุขัยเท่านั้นยังเปรียบถึงความรักที่รักกันยืนยาวยั่งยืนด้วยดังนั้นหากจะลองทำตามความเชื่อด้วยการควงคู่รักของคุณไปกินอาหารประเภทเส้นในช่วงวันขึ้นปีใหม่มันก็คงจะไม่ได้แย่อะไรนักหรอกคิดเสียว่ามันเป็นแค่อาหารมื้อหนึ่งก็ได้ส่วนใหญ่เป็นอาหารจานเดียวอยู่แล้วกินง่ายออกจะตายไป 5. ห่อหมกปิดท้ายด้วยเมนูที่ไม่ใช่แค่อร่อยแต่มันมีความเผ็ดแซ่บถึงเครื่องด้วยนั่นก็คือห่อหมกนั่นเองกินกับความสวยร้อนๆบอกเลยว่ากระทงเดียวไม่เคยพอดังนั้นคงจะพลาดไม่ได้ที่ต้องชวนคู่รักของคุณกินข้าวกับห่อหมกในช่วงเริ่มต้นปีใหม่ส่วนความหมายมงคลของห่อหมกที่เหมาะแก่การเสริมดวงให้กับคู่รักก็เพราะว่ามันมีสำนวนที่ว่าออห่อหมกนี่แหละกลายเป็นเคล็ดที่ว่าเพื่อไม่ให้คู่รักทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่มีเรื่องขัดแย้งให้ต้องรำคาญใจมีอะไรก็สามารถพูดคุยตกลงกันได้แบบเห็นดีเห็นงามออห่อหมกหรือถ้าใครอยากจะตีความไปที่ความแซ่บจัดจ้านของเครื่องแกงห่อหมกก็ไม่ว่ากันก็นะบางทีความแซ่บซีดมันก็จำเป็นต่อความรักเหมือนกันนี่นา